เกียเป็ดก่อน ฮ้องไว้ท่าแล้ว ฮ้องไว้ท่าแล้วพุ้น เกียเทื่อที่สองแล้วนี่ เทื่อละสาม เทื่อละสามถ้วย เป็ดใหญ่ขึ้น รู้สึกว่ากินหลายกว่าเก่า ตอนแลงมาเนี่ยเกียเทื่อที่สองแล้วให้แล้ว เกียแล้วสองคู่ นี่มาเกียใหม่ ฮ้องแท้เนาะ รุ่นน้อย รุ่นน้อย ตอดมือ เป็นอะไรทางนี้ หืม เป็นอะไร อันนี้รุ่นน้อย รุ่น 2 เดือนกว่า กินแล้วนี่เกียเทื่อที่สองแล้ว ก่อนสิไล่เข้าคอกก็มาเกียอีก ย่างเข้าไปหยังบาด ย่างเข้าไปหยัง บ่เป็นคอกเด้อ เดี๋ยวสิมาไล่เข้าคอกเด้อ เอาไปไว้ในคอกก่อนนะ ไปไว้ในคอกให้เพิ่นกินมื้อแลงก่อนนะ แล่นมาหยัง นี่เอาไว้ในคอก นี่คอกนอนยามกลางคืนค่ะ ยามกลางคืนไล่มานอนในคอกนี่ค่ะ เดี๋ยวกินให้อาหารแล้วก็สิไล่มานอนในคอกนี่ เดี๋ยวเอาน้ำมาให้ก่อน เอาน้ำไปให้เป็ด แล้วก็สิมีน้ำให้กิน เดี๋ยวหลัง6 โมงสิมาไล่เขาคอกค่ะพี่น้อง คอกเพิ่นนี่ เป็นคอกให้นอน เอ้ากระตานี่เป็นจั่งซี้ อันนี้ก็ล่ม มันคอกนอน ยามมื้อแลงก็มาไล่เขาคอก คอกนอนค่ะ คอกนอนเพิ่น ตัวใหญ่นอนนี่ ตัวน้อยนอนพูน รุ่นน้อยนอนคอก คอกน้อย รุ่นใหญ่นอนคอกใหญ่ รุ่นน้อยเล่นคอกน้อย ค่ะ ภารกิจมื้อนี้เกียเป็ด ตอนแลงสองเทื่อ เกียสองเทื่อ วันหยุดกะเกียหลายแน่ค่ะ ปกติกะเกียแค่เช้าแลง ปกติกะเกียแค่เช้าแลง แต่ว่ามื้อนี้วันหยุด เลยได้เกียเช้าก็ ช่วงเช้าก็สองเทื่อ คือช่วงเช้าๆ อีหลีตอนตี 5 กับประมาณช่วง 6 โมงก็เกียเพิ่นอีก แล้วก็ช่วงแลงก็มาเกียแล้วตอน 5 โมง แล้วก็มาเกียตอน 5 โมงครึ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นฮ้องหลายก็เลยมาเกีย สงสัยเพิ่นบ่อิ่ม เพิ่นฮ้องหลายเพิ่นบ่อิ่มก็เลยมาเกีย สระน้ำ พอได้เบิ่ง พอได้เบิ่ง พอได้มีเวียกเฮ็ดเนาะค่ะ หลังเลิกงานหรือว่าวันหยุดค่ะ ก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงแหนแดงนำ แต่ว่าช่วงนี้แหนแดงใหญ่บ่ทันเป็ดค่ะ แหนแดงใหญ่บ่ทันเป็ดนี่พี่น้อง ก็เลยพักแหนแดงนี่ นี่บ่ได้ตักอีก เอาไว้ให้มันขยายให้มันเต็มบ่อก่อน เลยพักไว้ พักไว้เด้ พักไว้แล้วก็ขยายอีก ขยายอีก โดยที่บ่ต้องตักค่ะ ช่วงนี้ขยายใหม่ นี่เฮ็ดบ่อมื้อวานนี่ เฮ็ดบ่อใหม่มื้อวานนี่ค่ะ บ่อนี่ อันนั้นบ่อเก่า อันนี้ก็บ่อนี่ก็บ่ได้ตักอีกนี่ รอขยายให้มันเต็มก่อนค่ะ ช่วงนี้ก็ให้แต่ฮำอย่างเดียว บ่ได้ให้แหนแดง นี่อีกบ่อหนึ่ง นี่อีกบ่อหนึ่งก็เฮ็ดมื้อวานนี่ ก็รอขยายอย่างเดียว บ่ได้ตักแล้ว แล้วก็มีในโอ่งอีก มีเลี้ยงในกะละมังในโอ่งอีก รอขยายอย่างเดียว ในนี่ก็แม่น ในนี่ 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 นี่บ่อหนึ่ง บ่อหนึ่งหลังบ้าน นี่บ่อหนึ่งค่ะ ก็บ่ได้ตัก รอให้มันเต็มก่อน ช่วงนี้พักการตักแหนแดง ช่วงนี้ก็พักการตักแหนแดงไปก่อนนะคะ ให้เพิ่นกินฮำไปก่อน กินแต่ฮำอย่างเดียว กับเศษข้าวค่ะ กินฮำกับเศษข้าวไปก่อน มื้อใดแหนแดงใหญ่ แหนแดงเต็มบ่อก็จั่งสิได้ตักให้ค่ะ คลิปนี้ก็พบกันส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ